บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชุดที่ 12 คำที่ 221 ถึง 240 โดน ดอโอโด โดนอโดน โดน โดย ดอโอโด โดยอโดย โดย ได้ ดอไอได ไดไม้โทได้ ได้ ตก ตอโอโตะ โตะกอตก ตก ตน ตอโอโตะ โตะนอตน ตน ต้น ตอโอโตะ โตะนอตน ตนไม้โทต้น ต้น ต้ม ตอโอโตะ โตะมอตม ตมไม้โทต้ม ต้ม ต่อ ตออตอ ตอไม้เอกต่อ ต่อ ตอก ตออตอ ตอกอตอก ตอก ต้อง ตออตอ ตองอตอง ตองไม้โทต้อง ต้อง ตอน ตออตอ ตอนอตอน ตอน ตอบ ตออตอ ตอบอตอบ ตอบ ต่อย ตออตอ ตอยอตอย ตอยไม้เอกต่อย ต่อย ตะกร้า ตออะตะ กอรออากรา กราไม้โทกล้า ตะกร้า ตะไคร้ ตออะตะ คอรอไอใคร ใครไม้โทไคร้ ตะไคร้ ตะปู ตออะตะ ปออูปู ตะปู ตะวัน ตออะตะ วออะวะ วะนอวัน ตะวัน ตัก ตออะตะ ตะกอตัก ตัก ตั้ง ตออะตะ ตะงอตัง ตังไม้โทตั้ง ตั้ง ตัด ตออะตะ ตะดอตัด ตัด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ